นางเป็นไอ้นี่ได้เลยอ่ะ เจ้าหญิงดิสนีย์แบบผิวเข้มอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ มิ้นจะทำการแปลงโฉม NPC สาวๆ นะคะ ใน The Sims 4 กันทุกคน ซึ่งการแปลงโฉมของเราเนี่ยจะเริ่มจากใครเป็นคนแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราไปแปลงโฉมแบบ NPC ของภาคญี่ปุ่นกันไหมทุกคน เราจะเอาบ้านของคิโยชิอิโตะเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมินจะทำการเปลี่ยนแค่คนเดียวนะคะ ซึ่งน้องคนนั้นก็คือเมกุมิหรอ ดูไปดูมาคุณพี่เมกุมิก็คือจะไม่ใช่น้องแล้ว เพราะว่านางคือคุณแม่ของคิโยชิของเรานะคะ แล้วเรานะคะก็จะทำการเอาผมออกนะคะ เอาเมคอัพออกนะคะ แล้วก็แปลงโฉมเลยทุกคน หมอมินมาแล้วจ้ะเราจะทำการแบบเออศัลยกรรมน้องเขาสักนิดนึง เอาจมูกเอาจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงไป แล้วก็เอาจมูกแบบเออเล็กลงมานิดนึง แล้วก็เอาตานะคะลงมา ใดๆก็คือขออนุญาตแบบย่อโครงหน้าน้องเขาลงมานิดนึง เอาตาลงมานิดนึงนะคะ เอาคิ้วลงมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาหูเข้าไปค่ะ ศัลยกรรมหูนิดนึงลูก ขอแปะผมไปก่อนได้ไหมอ่ะ เอาใหม่นะทุกคน เอาผมออก แล้วเราก็ดูคิ้ว โอ้โห โกรธใครมาแม่ อยากได้แบบคิ้วแบบอุยอุยอ่ะทุกคนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาแบบตรงๆอ่ะ ตรงๆ ตรงๆ feel เกาหลีเกาใจไปเลยอ่ะ แล้วก็ขอตาแบบโตสักหน่อย จากนั้นก็ดูคอนแทคเลยค่ะ อยากจะเอา feel แบบน้ำตาลไง หน้าดูละมุนขึ้นมาทันทีเลยทุกคน แต่อันดับแรกนะคะ ตอนนี้ขอแบบศัลยกรรมจมูกนางนิดนึง เราก็จะเอาตานะคะ เข้าไป คุณเมกุมิพ่อจะชอบไหมคะหน้าตาแบบนี้ เราไปใส่เป็น skin ผิวนิดนึงดีกว่าทุกคน นี่ไงสาว Asian นะคะ เออแบบนี้ก็น่ารักอะ่ะมินว่ามันมีอะไรแปลกๆ ขออนุญาตดึงหน้าผากให้โงเ่เฮงดีขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็เอาดั้งลงไปนิดนึง เออ แล้วก็โหนกแก้มอะไรใดๆ ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เหมือนพระค่ะ อุ้ยขอทาปากก่อนได้ปะมันจืดจางอะ่ะ เออ ให้น้องเขามีสีหน่อยทุกคนเอ้ยทุกคนอันนี้มันมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนไม่ใช่ The Sims เลยอ่ะ ใช้ skin ผิวเนี้ยแล้วเหมือนแบบเหมือนเป็นคนจริงอ่ะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักทุกคน อันนี้ก็น่ารักทุกคนอุ้ยอันนี้ ใช่เลย แล้วเราก็ไปเอาไอ้นี้ดีกว่าทุกคนคะขนตาค่ะ เอาอันนี้ดีกว่าทุกคนวีจิ้มลิ้มมากเลยอ่ะ แล้วก็ไปทาอายแชโดว์นะคะ มินว่าอ่อนๆอ่ะ ก็ได้อยู่อ่อนๆก็ cute อันนี้สวย แล้วเราก็ลดสีลงมาใช่ไหม เอาให้มันไปแบบดันไปทางแบบเออติดส้มนิดนึงน่ารักมากนะคะจากนั้นก็แบบปัดแก้มให้น้องเขาหน่อยเฮ้ยอันนี้น่ารักเนาะทุกคนอันนี้ดีอ่ะแล้วเราก็ไปดูแบบปากนิดนึงนะคะ feel เกาหลีฉันก็ไม่ค่อยมีด้วยลิปอ่ะเฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะเนี่ยทุกคนเนี่ยเราก็เอาสีแบบประมาณนี้ soft ๆนะคะโอเคจากนั้นเราก็จะมาแบบแต่งตัวให้คุณแม่ท่านนี้กันนะคะโอ้โหแล้วชุดนี้ก็คือเป็นชุดหน้าร้อนซะด้วยสิแม่ทำการแต่งตัวให้คุณแม่ท่านนี้กันค่ะอุ้ยขาวมากขาวอะไรขนาดนี้อ่ะแต่งเป็นแบบหวานๆแม่แม่ feel เปิดไหล่หน่อยเผื่อแบบพ่อจะมีลูกเพิ่มอ่ะนี่ไงสีนี้ก็ขับผิวแม่อยู่กระโปรงอะไรแบบนี้ไงทุกคนน่ารักเนาะโหมีลูกเพิ่มแน่เนี่ยเดี๋ยวมีอีกแปดคนเนี่ยยาวทั้งแถบเลยใส่กระโปรงตัวนี้ก็น่ารักทุกคนเนี่ยมินใส่เป็นกระโปรงยีนแบบนี้ดีกว่าแล้วเราก็มาดูรองเท้านะคะเฮ้ยมันขาวไปปะขาวแบบโอ้ยแสบตานี่ไงถุงเท้าสีเขียวนะคะทุกคนมินว่า คุณแม่ท่านนี้ขาวเกินไปมากอะนี่ไงแบบขาวชมพูหน่อยไหมเออให้มีแบบมีสีสันหน่อยอะแก้มันขาวแบบขาวมากเนี่ยเออพอได้ทุกคนมีแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายด้วยนะคะแล้วก็เติมเล็บให้คุณแม่หน่อยเล็บแบบดิบปลายดิบปลายเออและนี่นะคะก็คือ finish look ของคุณแม่คิโยชิอิโตะนะคะก็คือคุณเมกุมินั่นเองทุกคนกลับบ้านไปแล้วพ่อจะแบบปั๊มลูกเพิ่มไหมล่ะมินว่ามีสิทธิ์อยู่เลยนะคะที่คิโยชิจะได้น้องเพิ่มอีกแปดคนโอเคทุกคนและเมืองต่อไปนะคะที่เราจะทำการแปลงโฉมสาวๆนะคะก็จะเป็นเมืองเฮนฟอร์ดค่ะของภาค Cottage Living นะคะเราเข้าไปแปลงโฉมคุณพี่คนนี้ดีกว่านะคะชื่อรามี่เหรอตอนนี้มินก็กำลังจะทำการแปลงโฉมคุณพี่รามี่ของเรานะคะซึ่งมินคิดว่าผมเนี่ยเอาเป็นแบบนี้ดีอยู่แล้วนะคะทีเนี้ยเราอยากจะแบบได้แบบผ้าคลุมผมแบบเดิมแหละทุกคนนี่นะคะแล้วเราก็จะมาทำการเปลี่ยนสีผ้าบนผมคุณพี่เขาเลยค่ะทุกคนมินอยากได้เป็นสีเขียวอีกแล้วเหรอเนี่ยเอาเป็นสีน้ำตาลดีกว่าคุณพี่คนนี้นะคะเปลี่ยนสีผมสักหน่อยให้เป็นแบบดำเข้มคิ้วเนี่ยก็อยากได้แบบเข้มๆอยู่คุณพี่คนนี้เราเปลี่ยนตาแม้ตาคุณพี่ละห้อยมากเลยอ่ะเราก็จะยกปลายเชิดขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนะคะดึงดั้งให้คุณพี่หน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วก็ปากมินจะฉีดฟิลเลอร์ให้คุณพี่เลยแบบเต็ม max คุณพี่คนนี้เหมาะกับปากฟิลเลอร์มากที่สุดจะต้องออกมาฝ่อแน่ๆแต่ทีนี้จมูกเราขอใช้จมูกแบบจมูกที่เป็น mod ได้ไหมอ่ะเอาตรงนี้เข้าไปนิดนึงเอานี้ยกขึ้นไปประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็จะไปดูเอ่อ skin ผิวกันต่อเลยทุกคน skin ผิวอันนี้ก็ดีนวลเนียนนี้ก็ได้ทุกคนใช้นี้ไหมมินชอบความแบบปากเงามากเลยอ่ะปากนางแบบดูสุขภาพดีนะคะนวลเนียนขอแก้ดั้งอีกนิดนึงทุกคน เออ เอาหน้าผากออกมานะคะ แล้วก็ตรงรูปหน้าอะไรแบบนี้มินน่าจะไม่ได้เปลี่ยนแหละเพราะว่ามินว่าโครงหน้านางสวยอยู่นะคะ แล้วก็ใส่ขนตา อันนี้น่าจะต้องใช้เป็นของคุณ Twisted Cat ละแบบนี้เลยเออ แล้วก็แต่งหน้าเป็นโทนส้มหรือน้ำตาล คุณพี่ค่ะ คุณพี่ตาสีน้ำตาลอีกแล้ว นี่ไงน้ำตาลนี้ก็สวย น้ำตาลอันนี้ก็สวยเนอะ feel เหมือนไอ้นี่เลยอะรูปวาดแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อะทุกคนเออนางหน้าสวยมาก นางเป็นไอ้นี่ได้เลยอะเจ้าหญิงดิสนีย์แบบผิวเข้มอะไหนขอลองดูแบบอายแชโดว์หน่อย เนี่ยหรือว่าจะเป็นโทนแบบเข้มอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะคะ เอาประมาณนี้ดีกว่า จากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์อายไลเนอร์แบบนี้เลยปะเออยาวๆเฉียวๆไปเลยอะแก้มเป็นอะไรแบบนี้ก็สวย เนี่ยอันเนี้ยทุกคนมินว่าอันนี้น่ารัก เดี๋ยวเราขอดูสีปากให้คุณพี่นิดหนึ่ง ปากอันนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่ายังไม่ค่อยชอบโทนสีเท่าไหร่ อุ้ยเนี่ยทุกคนปากโทนนี้คือดีมากนะ เอาเอวเข้าไปอีก เอาเอวเข้าเป็นนาฬิกาทรายเหรอ แล้วก็หน้าอกก็คือแบบเออ อย่างนี้เลยแบบแซบๆนะคะ เพราะคุณพี่เขาจะเป็น feel หวานนะทุกคนเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นแบบชาว cottage อยู่วันเนี้ย เอาเป็นสีแบบอย่างนี้ก็สวยนะคะ ใส่เป็นกางเกงแบบนี้ก็ได้อยู่นะแม่นะ เดี๋ยวขอดูเสื้อใหม่ก่อนนะคะ เสื้อแบบนี้ก็ได้ อุ้ยคุณแม่ เรียกแม่เลยจังหวะเนี้ย แม่บอกเงแม่ค่ะหรือเราใส่เป็นรองเท้าอันนี้ดีทุกคน มันแบบว่าคลาสสิก เออ ให้ดูหน้าอีกทีทุกคน น่ารักมากนะ และนี่นะคะก็คือ finish look ของคุณแม่ลามี่นะคะ ดูดิถ้าสมมติว่าคุณแม่ลามี่ก็คือยังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีสามียังไม่มีลูกนะคะ คืนนี้ก็คือต้องได้ผู้ละคือสวยมากทุกคน feel เจ้าหญิงดิสนีย์ได้เลยอะถ้าใส่ไปชุดเดรสให้นางนะคะ และคนสุดท้ายที่มินจะทำการแปลงโฉมนั่นก็คือจูดิตนะคะทุกคน ซึ่งนางเนี่ยเป็นเซเลบริตี้แห่ง The Sims สี่อะค่ะ ไม่มีใครดังเท่านางแหละจะบอกให้ เอาล่ะทุกคนมินจะทำการเอาผมของคุณแม่จูดิตออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการเปลี่ยนคิ้วให้คุณแม่ก่อน ซึ่งผมคุณแม่เนี่ยจะเป็นสีทองเนาะ เอาตาออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ขอเปลี่ยนแบบรูปตานิดนึงทุกคน เอาอันนี้เข้าไปหน่อย แล้วก็ปากเนี่ย feel ยิง feel ยิง เราก็จะเอาปากล่างของคุณแม่เนี่ย อุยหน่อยทุกคน ดึงทุกอย่างลงมาก่อนทุกคน ปากใหญ่นิดนึง แล้วก็ไปดูเป็น skin ผิวนะคะ ให้คุณแม่ ซึ่งคุณแม่เนี่ยมินว่า skin เนี่ยจึ้งไปเลยไหมล่ะ แก้มตอบมากนะคะ เราก็จะเอาแก้มคุณแม่ออกมาหน่อย แล้วก็ทำการดัดฟันให้คุณแม่นิดนึงนะคะ จากนั้นก็ดั้งเนี่ยเราจะยกขึ้นไปนิดนึง จากนั้นก็จะไปดูผม ซึ่งผมคุณแม่จะเป็นสีทอง จริงๆก็ทรงนี้ก็ไปเลยแม่ ทรงนี้เลยเหรออ่ะ เออ แล้วก็คิ้วนะคะ คิ้วจริงๆก็สีประมาณแบบอ่อนๆหน่อย ประมาณนี้ก็ได้อยู่ ดวงตาของอุ๊ยทุกคน คุณแม่ทำไมคุณแม่สวยขนาดเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะบอกตรงๆอ่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของคุณแม่ก็คือขาวดำแดงถูกไหมมินจะทำการดูเสื้อให้คุณแม่ก่อนนะคะ เนี่ย โอ้โห โทษนะแม่ หนักไหมหน้าอกอะ <laughs> ใหญ่มากอุ้ยกางเกงอันนี้สวยอะกางเกงอันนี้เหมาะกับแม่มากเดี๋ยวนะ แล้วเราต้องไปเปลี่ยนเสื้อใหม่เลยอะถ้าจะใส่กางเกงตัวเนี้ยนี่กออกตัวนี้ก็ได้อยู่นะคะ ขอแปะไว้ก่อนทุกคน อยากใส่เป็นเสื้อตัวนี้ให้คุณแม่จัง กางเกงเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนรองเท้ารองเท้าคุณแม่เป็นสีดำใช่ปะมินว่าจริงๆคู่นี้ก็พอน่าจะพอได้อยู่ คู่นี้ก็ได้ เอาคู่นี้ไหมเอาเป็นเกาะอกตัวนี้ให้คุณแม่ดีกว่านะคะ ลืมแต่งหน้าได้ไงสาว ประมาณนี้ไหมทุกคนแล้วเราก็แบบลดให้มันอ่อนลงมา <gasps> สวยมาก กรีดตาอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็เราก็ไปใส่ขนตาให้แม่ก่อน ขนตาคุณทวิสเต็ดเท่านั้นนะคะ นี่ไงประมาณนี้ทุกคนปัดแก้มเบาๆนะคะ จากนั้นก็จะไปในส่วนของงานปากทุกคนงานอุ๊ย งานปาก gloss สวยอะ glossy มากแม่ ทาเล็บหน่อยได้ปะมินว่าเล็บปะเล็บนี้สีขาว ต่างหูกำไลสร้อยสร้อยมีไหมก่อน สวยอะชอบ คุณแม่ก็คือเป็นบาร์บี้ใช่ปะส่วนคุณลามี่เมื่อกี้ก็คือเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ใช้ต่างหูอันนี้ให้คุณแม่นะคะ แล้วก็ดูสร้อยแบบเล็กๆสร้อยนี้ได้อยู่นะเนี่ย และนี่ก็คือคุณนายจูดิตของเรานะทุกคนเซเลบริตี้ระดับโลก The Sims นะคะ ก็คือคุณแม่อยู่คนเดียวค่ะ ก็ไม่อยากจะได้แฟนไม่อยากจะได้อะไรทั้งนั้น ก็คือจะสวยๆอยู่แบบนี้แหละ เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้มินก็ได้แปลงโฉม NPC ใน The Sims ไปทั้งหมด สาม ท่านนะคะ เพื่อนๆชอบสาวๆ คนไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ